สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ปาล์มมีโกสนราคาสบายกระเป๋าราคาประหยัดนะผมมาในไซส์กระถางหกนิ้วนะผมราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่งห้าต้นปาล์มแถมให้หนึ่งต้นนะครับสั่งสิบต้นปาล์มแถมให้สองต้นนะครับผมแล้วก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีไม้มากกว่าแปดสิบกระถางนะครับผมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแนะนำคุณลูกค้าว่าอย่ากอคลิปนะครับผม นี่ครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าจันทิรานะผมไม้ใบกลมกัดสีเหลืองทองนะครับผมใบกลมใหญ่เลยนะครับผมมีชื่อว่าจันทิรานะผมราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกต้นเลยนะผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสั่งห้าแถมหนึ่งสั่งสิบแถมสองนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามหาเฮงนะผมมหาเฮงหายากนะผมปาล์มได้มาเพียงหนึ่งต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับมหาเฮงนะครับผมใบใหญ่สวยมากนะครับผมมหาเฮงนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายูโรป้านะผมไม้ที่คุณลูกค้าหลายท่านกำลังตามหาอยู่วันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะผมมาในไซส์กระถางหกนิ้วราคาสบายกระเป๋านะครับผมต้นนี้ยูโรป้านะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับห้าแถมหนึ่ง สิบแถมสองนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะผมรวยทันใจต้นนี้ต้นใหญ่นะผมเป็นไม้ที่ oversize เลยนะครับผมปกติไซส์แบบนี้จะอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะผมสวยใหญ่พร้อมโชว์ราคาสบายกระเป๋านะครับต้นนี้รวยทันใจนะครับผมสวยมากนะครับผมนี่ครับดูสีชัดๆนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับรวยทันใจนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเหมราชนะครับผมสวยมากหายากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับนานๆปาล์มจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับเหมราชต้นนี้นะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับมีเพียงหนึ่งต้นนะครับเหมราชนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสมฤดีนะครับผมสวยมากนะครับผมต้นนี้คือต้นใหญ่เลยกัดสีสวยนะครับผมนี่ครับให้ดูสีชัดๆนะผมสีสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับต้นใหญ่ยอดเดินดีนะครับผมสมฤดีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าพระนะผมนานๆก็จะมีมาหนึ่งครั้งนะผมท่าพระตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับท่าพระนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสั่งสิบต้นแถมสองต้นสั่งห้าต้นแถมหนึ่งต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าฉลองชัยนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์สวยงามพร้อมโชว์นะครับผม ฉลองชัยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้กัดสีสวยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคดีนะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมโชคดีนะครับนี่ครับ สวยมากกัดสีสวยมากนะผมฟอร์มสวยๆเลยนะครับโชคดีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพิมานมาศนะครับผมชื่อไพเราะมากนะผมไม้ใบกลมกัดลายได้สวยมากนะครับผมนี่ครับ พิมานมาศนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับสั่งห้าแถมหนึ่งสั่งสิบแถมสองนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมใหญ่สมชื่อเลยนะครับผมต้นนี้ความสูงไม่ต่ำกว่าสี่สิบเซนติเมตรนะครับผมสวยใหญ่พร้อมโชว์เลยนะครับผมใบใหญ่ กัดสีได้สวยมากนะครับผมนี่ครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีตะลิ่งชันนะผมไม้ใบกลมนะครับผมกัดสีสวยนะครับใบกลมๆแบบนี้เลยกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ เศรษฐีตะลิ่งชันนะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอารีนะผมอารีต้นนี้มีความพิเศษนะผมต้นสูงนะครับแล้วก็กัดสีสวยต้นใหญ่นะครับผมใหญ่คุ้มราคานะครับผมนี่ครับ อารีนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแก้วโกเมนนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยปกติแก้วโกเมนที่ได้มาจะได้มาแต่กระถางไซส์แปดนิ้วนะผมแต่รอบนี้ได้แบบราคาประหยัดมานะผมไซส์ประหยัดไซส์ราคาที่ประหยัดมานะครับผมต้นนี้แก้วโกเมนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรีบได้รีบเลยนะครับ แก้วโกเมนนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงอาทิตย์นะครับผมสวยมากนะครับผมไซส์แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมสำหรับแสงอาทิตย์นะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมรอบนี้ได้มาเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะครับผมแสงอาทิตย์นะผมแสงอาทิตย์เป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนะผมแล้วก็หายากทำจำนวนได้ยากมากๆนะครับผมนี่ครับสวยมากต้นนี้คือรีบได้รีบเลยนะครับแสงอาทิตย์นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแก้วไพรินนะผมไม้ใบกลมที่กัดสีแดงได้เข้มและสวยมากนะครับต้นนี้คือ นะครับผมใบใหญ่มากใบขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยพร้อมโชว์เลยนะครับผม แก้วไพรินนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมแก้วไพรินนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีบุษลินนะครับผมไม้ใบกลมที่กัดสีเหลืองทองได้สวยงามมากไม้ใบกลมใหญ่นะครับกัดสีเหลืองทองแบบนี้เลยมองแล้วสบายตานะครับผมสีบุษลินนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสั่งห้าต้นแถมหนึ่งต้นนะครับผมสั่งสิบต้นแถมสองต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีอิทธิพลนะครับผมสวยมากนะครับผมใบใหญ่มากนะครับผมไม่ครับใบใหญ่กว่าหน้าของปาล์มอีกนะผมใบใหญ่กัดลายได้เด่นมากนะครับตรีอิทธิพลนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไซส์แบบนี้หายากนะครับสำหรับตรีอิทธิพลปกติจะมีแต่ไซส์ใหญ่นะครับผม เนี่ยรอบนี้ได้ไซส์ราคาประหยัดมานะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับตรีอิทธิพลนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจตุรพักษ์พิมานนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยต้นนี้ใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์ใบขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับผมสวยพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับราคาก็สบายกระเป๋านะครับผมจตุรพักษ์พิมานนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าช้างเผือกนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม นี่ครับช้างเผือกนะครับผมสวยมากนะผมกัดสี ออกไปทางสีขาวนวลนะครับ ช้างเผือกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับผมต้นนี้คือท่าช้างกลายนะผมท่าช้างกลายหายากนะครับผมหายากนะครับ นะครับต้นนี้คือสวยมากนะผมนี่ครับใบของเขาเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมนี่ครับ ท่าช้างกลายนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางสั่งห้าต้นแถมหนึ่งต้นสั่งสิบต้นแถมสองต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแผ่นดินทองนะครับผมกัดสีเหลืองทองสมชื่อเลยมองแล้วสบายตานะครับผมกัดสีเหลืองทองอลามแบบนี้เลยนะครับนี่ครับผมแผ่นดินทองนะครับสองช่อเลยนะครับผมแผ่นดินทองมีเพียงหนึ่งต้นนะครับรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าธรรมคุณนะผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับธรรมคุณนะครับผมรีบได้รีบเลยต้นนี้คือไซส์แบบประหยัดประหยัดเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับธรรมคุณนะครับผมสวยมากใหญ่มากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีเทวีนะครับผมต้นนี้ใบใหญ่มากนะครับผมนี่ครับลายของใบเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมนี่ครับลักษณะลายของใบจะเป็นแบบนี้เลยกัดสีกัดลายได้สวยมากนะครับ ตรีเทวีนะผมแล้วก็ดูยอดนะผมยอดแตกใหม่สวยมากนะผมแตกใหม่ออกมา สี่ยอดเลยนะครับผมตรีเทวีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรอำนาจนะครับผมเพชรอำนาจต้นนี้ความสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนฟอร์มสวยพร้อมโชว์ราคาสบายกระเป๋านะครับผมเพชรอำนาจนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมกัดสีสวยมากเด่นมากนะครับผมใบบิดเกลียวสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับมณีนพรัตน์นะผมต้นนี้มีความพิเศษก็คือกัดสีสวยนะผมกัดสีได้เด่นมากนะครับมณีนพรัตน์นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าชมพูทวีปนะครับผมกัดสีชมพูสมชื่อเลยนะครับผมมีชื่อว่าชมพูทวีปนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับสวยงามพร้อมโชว์นะครับผมชมพูทวีปนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่งห้าต้นแถมให้หนึ่งต้นสั่งสิบต้นแถมให้สองต้นนะครับผม นี่ครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้ชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามั่งมีทรัพย์นะครับผมไม้ใบกลมกัดสีส้มแดงนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมต้นนี้ความสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรได้เลยสวยสูงพร้อมโชว์นะครับผมมั่งมีทรัพย์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะเช่นเดียวกันนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะครับผมนี่ครับรวยไม่หยุดนะครับผมต้นนี้ใหญ่พร้อมโชว์นะครับผมไม้มงคลที่เหมาะสำหรับประดับบ้านนะครับผม นี่ครับ รวยไม่หยุดนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนะผมบางกอกมีความพิเศษนะผมมีความสวยที่เป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะผมก็คือลายของเขานะผมลายของเขาจะกัด ลายเหมือนกับลายกระหนกเลยนะครับผมนะครับ จะกัดสีออกไปทางสีแดงเข้มนะครับผมนี่ครับบางกอกนะครับผมสวยมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคงกระพันนะผมคงกระพันเป็นไม้ที่ทนทุกสภาพอากาศนะผมหนาวร้อน ฝนนะครับผมทนทุกสภาพอากาศดูแลง่ายแข็งแรงนะครับผมสำหรับคงกระพันนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีเมืองคอนนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมกัดสีเหลืองนวลมองแล้วสบายตานะครับผม เศรษฐีเมืองคอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับผมต้นนี้สวยสูงใหญ่นะครับผมพร้อมตั้งโชว์เลยใบบิดเกลียวกัดสีสวยนะครับผมนี่ครับ พันเศรษฐีนะครับผมสวยมากใหญ่มากกัดสีได้สวยๆเลยนะครับผม พันเศรษฐีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าใจแอนนะครับผมไม้ใบตรีที่ใบใหญ่มากนะครับผมไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมนี่ครับใบใหญ่ๆเลยใบใหญ่กว่าหน้าของปาล์มอีกนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีกัดลายสวยกัดสีสวยนะครับผม มีชื่อว่าใจแอนนะครับผมใหญ่เลยนะครับผมคือใหญ่แบบ ใหญ่แบบ นะครับผมนี่ครับใบของเขาใหญ่กว่ากระถางของเขาอีกนะครับผมน่าสะสมนะครับใจแอนนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับผมสวยมากใบใหญ่กัดสีสวยนะครับผมกัดสีชมพูแบบนี้เลยนะครับ ขุนเหล็กนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่งห้าต้นแถมหนึ่งต้นสั่งสิบต้นแถมสองต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านับอนันต์นะครับผมนับอนันต์นะครับผมความสวยที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เนี่ยครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมนับอนันต์นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม แนะนำคุณลูกค้าว่าอย่าพึ่งกอคลิปนะครับผมเพราะว่าไม้ยังเหลืออีกเยอะเลยนะผมมีไม้มานำเสนออีกเยอะเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลำนาลายนะครับผมลำนาลายนะครับผมต้นนี้ใบใหญ่กัดลายสวยนะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วก็มีสองช่อด้วยนะครับผมสำหรับลำนาลายต้นนี้นะครับผมสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารุ่งอรุณนะครับผม รุ่งอรุณนะผมไม้ใบใหญ่ที่กัดสีออกไปทางสีส้มนะครับผมสวยมากนะครับ นะครับผมนี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมรุ่งอรุณนะครับสั่งห้าต้นแถมหนึ่งต้นสั่งสิบต้นแถมสองต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโมนีน่านะครับผม โมนีน่านะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยลายเด่นชัดเจนลายสวยพร้อมตั้งโชว์ยอดเดินดีนะครับผมโมนีน่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบ่อทองนะครับผมไม้ใบกลมกัดสีเหลืองละมุนมองแล้วสบายตานะครับผมนี่ครับบ่อทองนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับไม้ใบกลมกัดสีเหลืองนวลนะครับผมบ่อทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลาทองนะครับผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมลักษณะใบจะเหมือนกับตัวปลาเลยนะครับผมนี่ครับปลาทองนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสั่งห้าต้นแถมหนึ่งต้นสั่งสิบต้นแถมสองต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกโพระดกนะครับผมต้นนี้สองช่อเลยนะครับสองช่อยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับผมนกโพระดกนะครับผมสวยมากมีสองช่อเลยนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนกโพระดกนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเทพารักษ์นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับเนี่ยกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเทพารักษ์เทพารักษ์นานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมแนะนำให้รีบเอฟรีบเก็บได้เลยเทพารักษ์เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากแล้วนะผมไม่มีจำนวนเยอะนะครับเนี่ยปาล์มได้มาหนึ่งต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับเทพารักษ์นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามหาชนะชัยนะครับผมชื่อไพเราะมากนะครับผมมหาชนะชัยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับนี่ครับผมสวยพร้อมโชว์เลยนะครับผมมหาชนะชัยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพิงค์เรดี้นะครับผมกัดสีชมพูได้สวยงามมากนะครับผมต้นนี้คือกัดสีชมพูได้โดดเด่นมากนะครับผม พิงค์เรดี้นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีทองหล่อนะครับผมต้นนี้ใหญ่มากนะครับผมมีสองช่อใหญ่แบบนี้เลยเทียบเท่ากับไซส์กระถางแปดนิ้วเลยนะครับผมเศรษฐีทองหล่อนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทรัพย์นะครับผมไม้ใบกลมนะครับกัดสีแดงชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมรวยทรัพย์นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสั่งห้าต้นแถมหนึ่งต้นสั่งสิบต้นแถมสองต้นนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระจันฉายนะครับผมสวยมากนะครับผมสวยมากใหญ่มากคุ้มราคานะครับผมราคาสบายกระเป๋านะครับผมพระจันฉายนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีใหม่นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยต้นนี้กัดสีสวยกัดลายสวยนะครับผมเศรษฐีใหม่นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าร่มเกล้านะครับผมร่มเกล้าต้นนี้มีสองช่อเลยเป็นไม้ใบกลมกัดสีแดงเข้มนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมร่มเกล้านะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดสองช่อเลยยอดเดินดีมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมร่มเกล้านะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดาราจันทร์นะผมไม้ใบกลมที่กัดสีชมพูนะครับผมต้นนี้ก็มีสองช่อเลยนะครับผมดาราจันทร์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรหมลิขิตนะผมต้นนี้ เป็นช่อเดี่ยวแต่ว่าต้นสูงความสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรได้เลยนะผมลักษณะใบจะเป็นแบบนี้เลยกัดสีได้สวยมากกัดสีได้เข้มมากนะครับผมพรหมลิขิตนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระจันทร์เต็มดวงนะครับผมนี่ครับใบกลมเต็มดวงแบบนี้เลยนะผมกัดสีแบบเต็มใบแบบนี้เลยนะครับพระจันทร์เต็มดวงนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกฟลามิงโก้นะครับผมต้นนี้ใบกลมกัดสีชมพูได้สวยมากนะครับผมนกฟลามิงโก้นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเขาแกะทองคำโบราณนะครับผมเขาแกะทองคำดั้งเดิมต้นนี้ใบสวยนะครับผมใบขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับผมเขาแกะทองคำโบราณนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงเงินนะครับผม ตวงเงินนะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมตวงเงินนะครับผมสวยมากนะครับต้นนี้สวยมากสูงมากกัดสีสวยนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่าซาร่านะผมลักษณะใบจะออกไปทางใบตรีนะครับผมนี่ครับใบตรีสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าซาร่านะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผม กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่งห้าต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับสั่งสิบต้นแถมให้สองต้นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆจะได้เข้ามารับชมได้นะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ